ครับช่วงนี้ก็กลับมาในช่วงที่สองเรามีสาวสวยมานั่งอยู่ข้างๆด้วยน้องนุ้ยครับผม
อ๋อสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีพี่แบงค์ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้วันศุกร์อากาศช่วงเช้าสบายๆนะ
ก็มา ฝนตกด้วย
เออฝนตกก็ฟังจอสอร้อยก็บอกว่ามีอุบัติเหตุบ้างบางพื้นที่เพราะถนนลื่นอ่า
นะ อ๋อค่ะ ตอนนี้พี่ๆก็น่าจะถึงที่ทำงานกันครบหมดทุกคนแล้วนะคะ
อ่าครับผมอ่าช่วงนี้
แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันดีกว่า ไม่ได้คุยกับพี่อ๋องรู้สึกว่าไม่ได้คุยกับแกนานแล้วอ่ะคิดถึง
อืม นี่ เจ้าของเจ้าของตัวจริงเสียงจริงครับอยู่ในสายกับเราแล้วนี่
พี่ๆหลายคนตอนนี้น่าจะมีหนังสือเล่มนี้อยู่ในมือกันแล้วเนาะ
คลื่นกลยุทธ์นะครับถ้าใครยังไม่มีก็สามารถโทรเข้ามา
ค่ะ ใช่ ยังโทรได้อยู่นะคะที่เบอร์
ที่ทางได้ครับ
ศูนย์แปดหก ค่ะ สี่เก้าศูนย์ สองแปดสองสาม นะคะ
ครับผมอ่าก็มาสอบถามข้อมูลได้นะครับผมอ่า
อืมเอาล่ะ ค่ะเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะพี่อ๋องค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่แบงค์สวัสดีน้องนุ้ยครับ
ครับ
โอ้
สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับผมครับ
ครับ
ค่ะ โอ้โห
มาแล้วนักนักวิเคราะห์หน้าใหม่
หน้าใหม่
ไม่เคยไม่ได้เจอสักนานนักวิเคราะห์หน้าใหม่
นั่นน่ะดิเราไม่ได้คุยกันนานมาก
ใช่
เนาะ
ตื่น ตื่นเต้นเลยนะเนี่ยตื่นเต้นเลย
มีมี มี มีมีที่อื่นฉกตัวไว้ป่ะเนี่ย
ใช่ช่วงนี้ฮอตก็อย่างนี้แหละ
หายไปเนี่ยฮอตมาก
เปล่าพี่มัวแต่ยุ่งยุ่งอยู่กับรายการของเนี่ยแหละของของเราเนี่ยแหละบริษัทเนี่ย
อ๋
โอเค
แหละครับ
ครับครับ
อ
อืมครับ
อืม
ค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวให้ให้ให้เขามาถามต่อในรายการนี้เลยแล้วกัน
ใช
อ่าครับ
<laughs> ตอบไม่หมด่ เออก็เลยให้มาถามรายการพี่ม่อนต่อเลยครับ คนที่ท่านผู้ฟังที่ชมของเรา
ค่ะ
เอ ซี บี อ่ะนะครับโอเคครับต่อได้เลยครับ
อืม อ่ะ
อืม
ได้เลย
เฮ้ยวันนี้วันนี้วันนี้รถติดมากเลยอ่ะ
ฝนตก
เพราะว่าอุบัติเหตุมันเยอะมากเลยใช่ฝนมันตกแล้วถนนมันลื่นไง
อืม ใช
ครับ
เอ่ อผมมา ประมาณชั่วโมงกว่าพี่จากที่บ้านอ่ะ
โอ้โห
อืม
เออติดบนทางด่วนอ่ะบนโทเวย์รถชนนะครับอืมดันชนตอนเช้า
เป็น โห เป็นปกติละ
ใช่ครับ
อืม
หลายเส้นก็เหมือนกันนะเห็นแบบโอ้รถ อุบัติเหตุหลายเส้นทางเพราะฉะนั้น
อ่าผมผม
ค่ะ
ขับรถ
ผมฟังจอสอร้อยมาอืมรถรถชนเยอะเหมือนกัน
ขับรถระมัดระวัง เออใช่ใช่พี่
อืม
ใช่ครับผม
เนาะก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ
อืม
เอาล่ะพี่อ๋องแล้วตลาดหุ้นล่ะ
วันนี้บวกนะเปิดมาบวกหน่อย
ใช่เปิดมาบวกเล็ก
บวกบวก
ครับ
น้อย
นะครับ
ขอคอมเมนต์สั้นๆนิดนึงก่อนจะไปคำถาม
อยู่ที่หนึ่ง ครับอยู่ที่หนึ่งห้าเจ็ดห้า
ค่ะ
ภาพอาจจะเหมือนเมื่อวานก็ได้นะคือแกว่งอยู่อย่างเงี้ยแหละนะครับทรงๆบวกลบไม่มากนักตอนนี้กรอบบนอยู่ที่ประมาณประมาณหนึ่งห้าแปดศูนย์
ค่ะ อืม
หนึ่งห้าแปดสามด้านบนด้านล่างก็คือหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นะครับอาจจะแกว่งอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันก็ได้แต่ว่าถ้ามีวอลุ่มเข้ามากกว่านั้นแล้วก็ทะลุหนึ่งห้าแปดสามขึ้นมาได้เนี่ยจะเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นในการฟื้นตัวที่มันชัดขึ้นแล้วก็
อืม ค่ะ
ต้านถัดไปอยู่ที่หนึ่งห้าแปดเจ็ด ซึ่งใช้เป็นจุดดูในภาพรวมถ้าขึ้นผ่านแนวนี้ได้อะเซ็ตอาจจะ
อืม
เริ่มเปลี่ยนทิศทางเป็นปรับตัวขึ้นอีกครั้งจากที่ช่วงนี้เริ่มชะลอตัวลงนะครับ
อื
อืมสรุปก็คือลุ้นฟื้นตัวถ้าหนึ่งห้าแปดเจ็ดผ่านได้ดีขึ้นแต่กลับกันถ้าเกิดว่าหลุดหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ก็จะลงต่อนะครับจะไปหาประมาณ
ม ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นการ trading ถ้าเซ็ตเริ่มต่ำกว่าหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ก็ให้ระวังแล้วอาจจะทำให้ sentiment ภาพรวมมันเป็นลบแล้วก็สร้างแรงขาย ตัวอื่นๆในตลาดครับ
ค่ะ เอาล่ะ แล้วมีหุ้นอะไรที่แบบ มาอัปเดตหรือว่าพอที่จะลงทุนได้บ้างไหมคะ
หุ้นใช่ไหมหุ้นหุ้นวันนี้วันนี้
อืม
รับเหมาน่าจะเล่นครับแม้ว่าตอนเช้ายังไม่เล่นใช่
หุ้นรับเหมา เล่นช่วงไหนคะ
เล่นเลยซื้อได้เลยครับอย่างยูนิคก็ได้อืมครับยูนิค
โอ้ ยูนิคนะ
อืม
ใช่ ยูนิคตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ยูนิค เดี๋ยวนะ ดู
สิบเก้าห้าใช่ไหม
ค่ะ
ครับก็รับได้เลยอ่ะ อืม สิบเก้าห้าแล้วก็แนวต้านเบื้องต้นประมาณสักยี่สิบเอ็ดบาท
ยูนิค สิบเก้าห้ารับได้เลย
ใช่ครับผม
ค่ะ
เพราะเพราะอะไรครับพี่หยองทำไมถึงแนะนำตัวนี้
มันมีมันมี sentiment เอ่อตัววันนี้จะจะยื่นซองรถไฟรางคู่
อ๋อ
อ๋อครับ
อืมครับพี่แล้วก็ จะประกาศเบื้องต้นสำหรับผู้ผ่าน คุณสมบัติเพื่อไป e-auction เนี่ย
ค่ะ
สิบเจ็ดกุมภา
อืม
สิบเจ็ดกุมภานะครับ
อืมครับ
อ๋อ
แล้ว e-auction แล้วก็จะทราบผลประมูลเนี่ยหนึ่งมีนาคม
ค่ะ
อืม
อืมเท่ากับว่าจากนี้รับเหมามาลงมาพอสมควรละน่าจะเล่นประเด็นนี้แหละผมมองนะเอ่อสามารถเล่น
อืม อืม
trading ได้ครับ
ค่ะ ทางเทคนิคก็สวยใช่ไหมอ่ะ
เพราะฉะนั้น อะไรนะ
ทางเทคนิคอ่ะ กราฟ
เทคนิคได้เดี๋ยวดูกราฟมันก่อน
ดูกราฟได้ไหม
เทคนิค นั่นนะฮะปรับก่อน
แจ๋วเลย
อันนี้มันเครื่องใหญ่ไงไม้ไม้ ไอตัวมันเริ่มอ่อนแรงแล้วอะมันเริ่มไม่มีแรงละนะครับ
เอาเหรอ อ๋องั้นเดี๋ยวส่งไปให้ใหม่นะ
อืม ส่งไปให้ใหม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จะได้มีแรงคีบ
เออทำไมเนี่ย โอเคเห็นชื่อหุ้นไหมครับเนี่ยตอนเนี้ย
อืม คะ
เห็นชื่อหุ้นไหม
เห็นค่ะ
เดี๋ยวต้องเอาเอาหน้าหน้าจอน้องหนุ่ยลงมามุมขวาปะหรือว่าไง
นี่ไงหนูเอาลงมาแล้ว
มันบังชื่อหุ้นเอาลงมาแล้วเหรอ
เห็น เห็นครับเห็นครับเห็นครับ
เห็นชัดแจ๋วเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเคนะครับอ่ะเอ่อยูนิคนะยูนิค
เห็นพี่อ่องดู ซี บี จี ค้างไว้อะ
ใช่ใช่เปิดไปงั้นแหละไม่มีอะไร
อ๋อ
ไม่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 มีนัยยะอะไรนะครับเออ
ไม่มีนัยยะค่ะ
ไม่มีนัยยะ ก็เนี่ยครับเห็นว่ามันลงมาแล้วมันเริ่มเริ่มสร้างฐานได้ละก็ รับได้เลยนะครับแล้วก็เอ่อต่ำกว่า
ค่ะ
สิบแปดจุดแปด จุดสามเดิมอะคัดลอส
อื
อืม
ม
สมมติสมมติซื้อ สิบเก้าจุดเจ็ด นะ
ค่ะ
สิบเก้าจุดเจ็ด ก็จะประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าครับ
อ๋อ
อืมไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอรับได้ด้านบนจุดสูงเดิมตรงนี้
ก็พอได้นะ อืม
ก็คืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับเป็นจุดแนวต้านแรก
ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตอนแรกโอเค
ใช่
ก็มี รับเหมาหนึ่งตัวที่พอจะเล่นได้วันนี้นะคะ
ใช่ครับผม
อืม ได้หมดแล้วเนาะไปคำถามกันไหม
ความจริงความจริงความจริงได้ได้ทั้งกลุ่มแหละแต่ว่าเราชอบยูนิคกับสเต็กนะครับก็เลยเลือกยู
หมดยัง
อืม
นิคมา
อืม
ค่ะ
อืมครับผม
ได้เราไปคำถามกันดีกว่าพี่อ๋อง
ได้ได้ครับ
ค่ะก็ระหว่างนี้พี่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะเพราะว่าพี่อ๋องไม่ได้มานานแล้วอะ ถ้าเห็นยอดไลค์เยอะๆน่าจะมาได้บ่อย
ใช่ใช่ครับผม
ๆอ่าโอเค ไปกันที่คำถามแรกก่อนแล้วกันนะคะ ดับเบิลยู ไอ ไอ เค
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ดับเบิลยูไอ ไอ เค ก็ยังก็ยังได้อยู่ครับผมว่าฐานประมาณห้าบาทนั่นแหละอืมก็ตอนนี้ ห้าจุดสี่ แล้วก็สามารถซื้อได้นะอ่อนตัวลงมาให้ซื้อละครับหรือว่ารอสักหน่อยประมาณ
ค่ะ
ประมาณ ห้าจุดสาม ประมาณเนี้ยครับรับใกล้ๆห้าบาทนั่นแหละได้ครับผม
อือฮะ ค่ะ
ก็มองมองเป็น growth stock ฐานะการเงินดีนะครับ
อืม
valuation ยังไม่แพง
ค่ะ
ยังน่าซื้อซื้อและเป็นหุ้นแนะนำประจำปีนี้ด้วย
อ๋อประจำปีนี้
ซื้อถือได้เหมือนกัน
อื
อ๋
ใช่
ม
อ
ครับ
ค่ะเอาละต่อไปแนวโน้ม บี แลนด์ ค่ะ
บี แลนด์นะครับ
บีแลนด์
บีแลนด์ ขึ้นมา อาจจะอาจจะครบขึ้นสามตรงเนี้ยนะครับประมาณสองบาท
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็พักสี่ครั้งหนึ่งสี่จะจะลงเยอะหน่อยเพราะว่าสองมันมันออกด้านข้างมันไม่ค่อยลงนะครับ
อืม
ตามกฎการสลับที่ นับอย่างเงี้ยเนี่ยมันนี่เป็นหนึ่งสอง ใช่ไหมหนึ่งสองแล้วสามเนี่ยทั้งก้อนเลยก็คือเอ่ออันนี้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะ อือฮะ
เนี่ยครับเดี๋ยวลองวัดแนวต้านดูก็ได้ลองวัดขึ้นหนึ่งก่อน
ค่ะ
แล้วก็ยกมันขึ้นมา
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้ามันเลย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดละอย่างนี้ถ้าดู ลองวัดรอบนี้ก่อน ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถัดไปก็ประมาณสองบาทนั่นแหละอืมครับก็ที่มองถ้ามีอยู่ก็ลอง
อืม
let profit run ดูครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
จุด trailing stop ก็คือถ้าจะขึ้นได้ต่อไม่ควรต่ำกว่า หนึ่งจุดเก้าสอง นะถ้าต่ำกว่าจะ ขึ้นสามจบแล้วก็พักขึ้นสี่ก่อนครับผม
อ่าค่ะชัดเจนสำหรับตัว B-Land นะคะ เอาล่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวนะคุณอติภาบอกว่ายังไม่ได้หนังสือเลยรออยู่โอเคได้เดี๋ยวให้ทางทีมงานติดต่อกลับไปนะคะคุณอติภา
ครับ
เดี๋ยวตามให้
ครับขอบคุณครับคุณกิติพัฒน์อธิพัฒน์นะครับที่
ค่ะ คุณอติภาค่ะ
ที่อธิภานะครับผมขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีถามมาว่า บี ดับเบิลยู จี อยู่ในคลื่นไหนคะตามหนังสือคุณอ๋อง
ตัวไหนนะ B
บี ดับเบิลยู จี Better World Green ใช่ไหม
อ๋อ Better World Green ใช่ไหม Better World Green
ค่ะ
ถ้าดูผมว่าอันนี้มันเป็นมันเป็น corrective ออกด้านข้างหมดเลยอะครับเนี่ยครับที่ผมวงกลมไว้เนี่ย
ค่ะ อืม
เพราะอันนี้เป็น x นะอันนี้เป็น x ไม่ใช่ impulse เท่ากับอันนี้เป็น x เป็น A
ค่ะ
B แล้วก็ C cat มีห้าคลื่นใช่ไหม
อืม
มันก็จะเป็นแบบ A B C แล้วนี่ x แล้วก็ A B C ชุดหนึ่งเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงเนี้ยก็น่าจะเป็นอยู่เป็นคลื่นปรับอยู่ไม่ใช่ impulse อะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นขา B ก็ได้เพื่อลง C ต่อลงมาด้านล่างก็ได้นะให้ระวัง ครับ
อืม
อืม ยังไม่ค่อยดีตอนนี้ออกด้านข้างในขา B ย่อยอยู่ตรงนี้ครับ
ข่าวดีย่อย
เนี่ยตรงนี้ก็จะแกว่งอยู่ดอกด้านข้างกันแหละด้านด้านล่างกรอบล่างอยู่ที่ประมาณสองบาทตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
สองบาทแล้วก็ด้านบนอยู่ที่ สองจุดสาม
อืม
ถ้าต่ำกว่าสองถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดเก้าสี่ อ่ะนะครับ ไม่ค่อยดีละให้ระวังว่าจะเป็น C cat ซึ่งจะลงห้าคลื่นเลย
อ๋อ
ของ A B C ชุดนี้สรุปเป็น ขึ้นปรับอยู่ยังไม่น่าเข้าเพราะเราต้องซื้อในช่วงแบบ
ยังไม่น่าเข้านะ
impulse หรือไม่ก็เป็นฟื้นตัวในรอบขา C cat ที่มีห้าคลื่นตอนนี้มันกลับข้างกันมาเป็นลงไง
ค่ะ
ยังไม่ค่อยดีครับ
อ่า
ครับผม
ได้ค่ะต่อไป คำถาม เอส จี เอฟ เป็นยังไงบ้างคะ
เอส จี เอฟ นะครับเมื่อวานก็ที่บอกประเมินมูลค่า เบื้องต้นเบื้องต้นแบบคร่าวๆมากเลยนะเพราะว่า
ค่ะ
ดูข้อมูล มันก็ไม่ค่อยมีว่า เหมือนผู้บริหารเขามองว่าปีนี้งานเอ่อตัวรายได้มันเป็นเท่าไหร่นะครับหรือว่าผลประกอบการเป็นยังไงผมก็ตีซะว่า
อืม
ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยละกันนะครับเพราะฐานมันต่ำมากๆเลยในปีนี้
ค่ะ
นะครับก็มีโอกาสอยู่แล้วล่ะ
อืม
นะฮะ แล้วก็ คูณกับ Price per book สามเท่ามันก็จะได้ประมาณ
ค่ะ
ศูนย์จุดสามสาม
อ
ศูนย์จุดสามสามเดี๋ยวดู
ืมศูนย์จุดสามสอง
พีอีใหม่ก่อนนะ พี อี ตลาด เอ็ม เอ ไอ เนี่ย
ได้ค่ะ
อ่า พี อี เอ็ม เอ ไอ อยู่ที่ประมาณมันจะวิ่งประมาณหกสิบถึงประมาณแปดสิบเท่านะครับ
ค่ะ
แล้วผม สมมติ ประเมินด้วยวิธี พี อี นะ
อืม
Earning per share ปีหน้าจะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นะไม่ใช่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า
สูตรสอง
อ๋อ
นะครับเพราะ
ตัว
ศูนย์ศูนย์เก้า
หุ้นมันเยอะมาก ใช่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ล้านหุ้นนะครับ
ค่ะ
คูณกับ พี อี หกสิบ เท่าสิ ศูนย์จุดห้าสี่ นะ
อืม
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า คูณกับ ห้าสิบ เท่า ศูนย์จุดสี่ห้า เพราะฉะนั้นกรอบล่าง น่าจะประมาณนี้แหละ ครับ ศูนย์จุดสาม
อืม
ศูนย์จุดสี่ ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าติดอยู่ด้านบนนะครับ
อืม
ผมก็ว่าอาจจะ อ๋อแต่มาลงอีกสิบตังค์นะก็เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะค่ะ
เยอะเนาะเออเยอะเยอะครับ
เยอะ
เออเยอะเพราะฉะนั้นก็ลงยังลงได้อีกอะ downside มันประมาณ ศูนย์จุดสาม
อ๋อ
ดูแล้วอะตอนนี้อาจจะเป็นแค่ rebound ถ้าดูเทคนิคนะ
ค่ะพี่
เออถ้าเป็น A B แล้วหนึ่ง สองอันนี้เป็นขึ้นสามที่ลงมาเยอะแล้วสี่แค่
อืม
rebound ก็จะ วัดตรงนี้
ค่ะ
แล้วลองนี้ตรงนี้มันก็จะ rebound มาอยู่ที่ประมาณ สี่สี่กับสี่แปดอะ สี่สี่ สี่หก สี่แปด สามแนวเนี้ย
อืม
ครับ
ค่ะ
ใช่
โอเคไปตัวอื่นบ้างดีกว่า
คำถามก็มีมาเรื่อยๆอืม
เยอะเลยอ่ะ
ครับ
วันนี้กันกุลสวยไหมครับ เข้าแถวนี้ดีไหม กันกุล
กัน กุล เป็น rebound นะน่าจะเป็น rebound เพราะรอบนี้ต้องดูก่อนหกสิบนาทีว่าลงมาครบหรือยัง
ค่ะ
A B หนึ่ง สอง A B C A B C เล่นก็เล่นแค่ rebound อะครับแล้วก็ต่ำกว่าประมาณ ห้าจุดสามห้า cut loss
อืม
อืมแล้วก็ rebound นะเดี๋ยวจะวัดให้ก็ส่วนใหญ่แล้วมันจะขึ้นมาประมาณสามแนวต้านเนี่ย สามแปดจุดสอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบจุดแปด
อืม
นะครับก็คืออยู่ประมาณ ห้าจุดแปด หกบาท หกจุดหนึ่ง
อืม
ห้าจุดแปด หกบาท หกจุดหนึ่ง ได้แค่นี้เอง
ค่ะ
ครับเล่นสั้นๆแล้วก็ต่ำกว่า
ไม่ใช่
ห้าจุดสาม cut loss
ค่ะได้ค่ะนี่นี่มีมีถามมาว่าติด True อยู่ที่เจ็ดบาทค่ะมันจะมีโอกาสขึ้นบ้างไหมแล้วถ้ามันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่คะ
ครับ
True
เอ่อตอนนี้ หกจุดสี่ หกจุดสี่ห้า ก็เป็นแนวรับนะแต่ถ้ามัน แต่มันเหมือนยังมันยังสัญญามันยังไม่ฟื้นเลยอะนะครับซึมซึมลงซึมลงซึมลงนะฮะ
ค่ะ อืม
อย่างนั้นก็จะไปหารับถัดไปประมาณ หก จุ สองห้าหก บาท
ค่ะ
อืม downside ก็ประมาณสี่สิบตังค์ ติดเจ็ดบาท
เจ็ดบาทครับ
นะครับ
เจ็ดบาท
อืม
อืมต้อง
เจ็ดบาท
สูงสูงพอสมควร
รอรอบหน้าแหละรอรอ rebound รอบหน้าดีกว่าเพราะว่าขายไปมันก็
รอนะ
มันก็ไม่ได้ไม่ทันแล้วล่ะมาลงมาพอสมควรแล้วอะครับรอ rebound รอบหน้าค่อยขายก็ได้
ค่ะพี่ ค่ะ
อืมถือไปก่อน
ครับผม
ได้เหลือสามนาทีอ่ะพี่อ๋องสามนาทีได้กี่ตัว
อืมถือไปก่อน สามนาทีเหรอได้สิบตัวครับตัวละประมาณ
โอ้โห เยอะมากเลย
ห้าวินาที
งั้นอ่ะอีกหนึ่งคำถาม ที พี ซี เอช ค่ะมีทุนอยู่ สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ทำยังไงดีจะคัดหรือว่าจะถือดีคะ
ถือไว้ก่อนครับหุ้นออกด้านข้างอยู่ถ้าไม่ต่ำกว่าประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้า ครับถือไว้ก่อนด้านบนยี่สิบบาทจบ
ค่ะ อ่าจบอ่า
อืม
โอ้ไวดีนะ ซี เอช จี ทุน สองจุดเก้าศูนย์ ทำไงดีครับ
ถือไว้ก่อนได้เหมือนกันครับตัวนี้เรามอง สามจุดห้า ราคาพื้นฐานแล้วก็แกว่งด้านข้าง สอง
ค่ะ
จุดแปด นี่แหละกรอบล่างละนะครับถือได้เหมือนกันครับจบ
อ่า ค่ะ ซี เอส เอส มีข่าวอะไรคะล่วงแรงจังเลยมีทุนอยู่ สามจุดสี่สี่ ค่ะ
ข่าวไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
สามจุดสามสี่ ทุนอืม สามจุดสามสี่ ดูก่อนเลยครับผมดูที่เส้นสีส้มตรงนี้แล้วก็ราคาแนวรับประมาณ
ค่ะ
สามจุดสามศูนย์ ครับต่ำกว่าไม่ดีไม่ต่ำกว่าอาจจะ rebound ขึ้นมาให้ขายได้ครับดูก่อน
ค่ะ ได้บิวตี้เป็นไงบ้างคะแนวโน้ม
บิวตี้อาจจะ rebound ประมาณสิบบาทหรือ เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดแปด นี่เริ่ม rebound นี่เออครับก็
ค่ะ
เพราะมันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะขึ้นมาครบห้าคือเอ้ยลงมาครบห้าคลื่นพอดีก็ต้อง rebound ขึ้นมา
ค่ะ
ให้ถ้าติดอยู่ด้านบนนะอาจจะอาจจะออกไปบ้างนะ
อ่า
เพราะแนวต้านประมาณสิบเอ็ดบาท สิบเอ็ดจุดเจ็ดประมาณนี้ครับ
ได้ค่ะ อ่า
ครับผม
อืม
ค่ะคำถามสุดท้าย ที เค เอ็น ค่ะราคานี้น่ารับไหม
เท่าแก่น้อย
ที เคเอ็น
ที เค เอ็น อืมยังเฉยๆอ่ะครับ
ค่ะ
อืมอย่าเพิ่งนับเลยครับ
อ่าได้ค่ะ และมี ฝากถึงพี่อ๋องด้วยว่าคิดถึงพี่อ๋องนะคะ จากคุณขนมชั้นและขนมหวาน
ครับผม ครับ
เห็นไหมไม่พี่อ๋องไม่ค่อยได้เข้าเนี่ยมีพี่ๆเขาคิดถึง
ครับคิดถึงเหมือนกัน
แฟนคลับแฟนคลับ
อ๋อครับครับคิดถึง
แฟนคลับ
ตาม
เหมือนกัน
เอฟซี
ไม่ได้เข้านานเลย
ใช่
ใช่ใช่ครับอืม
ได้ไว้เดี๋ยววันหลังจะพยายามพาพี่อ๋องมาเร็วๆกว่านี้นะคะ
ได้ครับ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณที่พี่ๆรับชมกันอยู่แล้วก็สำหรับยอดไลค์ที่ไลค์กันเข้ามาด้วยนะคะ
ครับ
พี่อ๋องมีอะไรฝากฝากถึงพี่ๆหน่อยไหม
ด้วยรักและหวังดีครับ
อืม
เหมือนเดิมครับผม
ด้วยรักระหว่างดีเหมือนเดิม
อืม
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็
ครับ
อย่าลืม
ถ้าพี่ๆท่านไหนยังไม่มีหนังสือคลื่นกลยุทธ์เล่มนี้ของพี่อ๋องนะคะก็สามารถที่จะยังสั่งได้อยู่ยังมีอยู่ใช่ไหมพี่
มีอยู่ครับเนี่ยท่านี้ใช่ไหม
ท่านี้ทำท่านี้นี่ตัวจริงเสียงจริงต้องท่านี้เลย
อืมครับผมครับอ่านง่ายนะอ่านง่ายเออครับลองลองไป
ค่ะ ท่านี้คืออะไรคะ ท่านี้คืออะไรคะ
คุณคิดคุณคิด
คุณคิดนะ
คุณคิดวางแผนกลยุทธ์อยู่วางแผนการเทรดอยู่ครับผม
อ๋อ <laughs> ก็เลยกลั่นออกมาเป็นเล่มนี้นะคะ
ใช่
ก็ถ้าพี่ๆยังไม่มี
เออใช่ครับ
ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหก นะคะ สี่เก้าศูนย์ สองแปดสองสาม ค่ะเอาล่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่อ๋องมากนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีพี่แบงค์สวัสดีน้อง
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
นุ้ยครับสวัสดีครับทุกท่าน
ค่ะ
ครับ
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 ค่ะ ก็โอ้โห วันนี้
ได้เยอะได้ข้อมูลเยอะเลยเมื่อกี้พูดถึงเถ้าแก่น้อยพรุ่งนี้ก็มีแถลงข่าวด้วยนะ
ได้พูดหลายตัวเลยนะ เหรอคะพี่แบงค์อ๋อจำได้แล้ว
เออพรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้ก็บอกว่าจะมีการแถลงแผนดำเนินงานในปี หกสิบ และมุมมองภาพรวมตลาด
ค่ะ
snack ในเมืองไทยนะครับตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดสาหร่ายขวัญใจวัยรุ่นและพร้อมก้าวเข้าสู่
อืม อืม
global brand
และที่สำคัญ
จะมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ด้วยใค่รสนใจไปได้นะครับผมที่ลานพาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอนในวันพรุ่งนี้
พรีเซนเตอร์ใหม ค่ะ รับรองว่าห้างแตกแน่ๆเลย
ใช่เริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึงสองทุ่มนะครับถ้า
<laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าพรุ่งนี้เขาจะมีข่าวอะไรดีๆออกมานะ
เอ่อเดี๋ยวไม่แน่เราอาจจะแวบๆไปดูนิดนึงเพราะเขาเชิญด้วยนะ
<laughs> ได้
เขาเชิญด้วยเขาเชิญให้ไปไปทำข่าวด้วย
ได้พี่แบงก์ก็เก็บบรรยากาศมาฝากด้วยนะคะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง
อยากเห็นพรีเซนเตอร์ใหม่เห็นว่ากรี๊ดหน้ากรี๊ดอยู่พอสมควร
ไม่รู้ต้องต้องใครสนใจต้องรอพรุ่งนี้แต่เรารอไม่ไหวแล้ววันนี้หมดเวลาแล้วครับผม
<laughs> อ๋อหมดเวลาแล้วได้ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณนุ้ยที่เข้ามาร่วมพูดคุยกันในเบรกที่สองครับถามตอบหุ้นก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็วัน
ค่ะ ได้ค่ะพี่แบงค์แล้วก็ วัน
ศุกร์
ศุกร์หน้า
ศุกร์หน้าศุกร์หน้า
ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับพี่ม่อนที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ